คนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีโครงการนะ หลายอย่างมากเลยตอนนี้ที่แม่หมอเห็นนะ มีโครงการเยอะมากที่อยู่ในหัวคุณที่คุณอยากจะทำมันนะคะ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความถ้าที่แม่หมอดูนะส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่เนาะที่ผ่านมาเห็นวิดีโอของแม่หมอ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความเก่งนะ เป็นผู้หญิงเก่งสามารถทำงานได้ดั่งผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้คุณมีไอเดียเยอะมาก คุณอยากทำนั่นทำนี่ แต่คุณทำได้ทุกอย่างตามที่คุณวางแผนไว้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งในด้านการทำงาน แล้วก็ไม่เคยล้มเหลวอ่ะ ถึงจะล้มเหลวคุณก็จะลุกขึ้นมาสู้จนคุณทำมันสำเร็จตามที่คุณวางแผนไว้ แล้วก็ คุณเนี่ยนะคะ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอนะคะ คุณเนี่ยลักษณะคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนักวางแผน แล้วก็ มีความรอบรู้รอบตัวเนาะ ความสามารถเด่นเลย เด่นมาก ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบ มีความเก่งอยู่ในตัวเอง ทำงานได้เหมือนผู้ชายนะ แล้วคุณเนี่ยยังมีความโดดเด่นในวงการ ของคุณในวงสังคมของคุณด้วยเนาะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีกุม มีน นะคะ ที่แม่หมอเห็นเนาะ ถ้าตรงนะคะ ไปต่อกันได้เลยเนาะ นะคะ ช่วงนี้สิ่งแวดล้อมเนาะ สิ่งแวดล้อมประจำตัวคุณเนี่ย พี่ไพ่บอกว่าตอนนี้คุณเหมือนกำลังคิดแต่เรื่องเก่าๆนะคะ คิดถึงคนรักเก่าๆนะ บางผู้บางคนเนี่ยอยากกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าๆ หรือไม่ก็คุณมีเกณฑ์ที่ในเรื่องความรักเนี่ยจะได้คืนดีกับคนเก่าๆ หรือคู่รักของคุณเนี่ยมีความมีอายุที่แตกต่างจากคุณ มีอายุที่มากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่อายุแตกต่างกันแน่นอน แม้กระทั่งเชื้อชาติศาสนามีความแตกต่างกันแน่นอนนะคะ และมองว่าคนรักที่คุณคบอยู่ตอนนี้เป็นความรักที่เหมือนจากอดีตชาตินะ เป็นความรักที่เหมือนเจอกันแล้วหลายภพหลายชาติ แล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ถามว่าเป็นความรักแท้จริงไหม ใช่ค่ะ ถ้าคุณมีคำถามนี้อยู่นะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ ที่แม่หมอเห็นนะ เป็นความรักที่สามารถไว้ใจเชื่อใจเขาได้ ทั้งที่ว่าคุณเองก็อาจจะมีความคิดอีกมุมนึงว่าเขาเนี่ย บางครั้งเขาดูเป็นคนเอาแต่ใจ บางครั้งเขาดูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคง เพราะว่าเขาเนี่ยเอาแต่ใจแล้วก็ดูเหมือนเจ้าชู้เจ้าเล่ห์นะ ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่อยากลงหลักปักฐานกับใครนะ ที่คุณมองเขาในอีกด้านหนึ่งนะ แต่พี่ไพ่บอกว่านะคะ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น เพราะว่า เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ สามารถไว้ใจได้แล้วก็เป็นคู่รักจากอดีตชาติของคุณด้วยนะแล้วก็ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันแตกต่างกันมากๆแต่แม่หมอมองว่าแค่เราปรับจูนกันบางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วนะคะตามหน้าไพ่เนาะ แล้วสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคุณอยากสมหวังในความรัก นะคะ คุณอยากสมหวังในความรักอยากเจอคนที่ไม่เจ้าชู้เหมือนที่ผ่านมา คุณอยาก ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่ง ที่สามารถไว้ใจได้ ในเรื่องของการไม่นอกใจนะเพราะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะไม่ใช่คนเจ้าชู้หรือว่า playboy playgirl อะไรแบบนั้นไม่ใช่นั่นไม่ใช่คุณคุณเป็นคนจริงจังในความรัก แล้วก็หน้าที่การงานคุณน่ะมันพร้อมแล้วมีพร้อมทุกอย่างแล้วตอนนี้สิ่งที่คุณขาดอย่างเดียวคือเรื่องด้านความรักนะคุณอยากให้ตัวคุณเองน่ะสมหวังในความรักนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ แล้วบทสรุปนะของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอนะบางผู้บางคนเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือบางคนกำลังวางแผนท่องเที่ยว ต่างประเทศต่างจังหวัด นะคะ คุณได้ไปแน่นอนถ้าคุณถามว่าคุณจะได้ เดินทางท่องเที่ยวไหมได้ถ้าคุณกำลังทำวีซ่าอยู่คุณถามว่าวีซ่าจะผ่านไหมผ่านค่ะ หรือบางผู้บางคนกำลัง มีประเด็นกับคนรักอยู่เพราะว่าคุณเป็นความรักทางไกลก็ได้เนาะแล้วคุณก็มีเกิดคำถามว่า แม่หมอคะเราอยู่ในช่วงจังหวะที่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เลยแล้วเขาเนี่ยมีโอกาสจะเลือกหนูไหม นะ ถ้าถามตามหน้าไพ่คือมีโอกาสเลือกเราแล้วก็เหมือนเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ อยากกลับมาคืนดีกับเราซะมากกว่าอยากกลับมาเลือกเรา มากกว่าทั้งที่ก่อนหน้านี้เขามีความลังเลไม่มั่นใจในตัวคุณแต่ตอนนี้พี่ไพ่บอกว่าเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะกลับมาหาคุณแล้วก็ อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เหมือนคุณเนี่ย มีงานเข้ามาเยอะมากแล้วก็งานประจำคุณก็ทำอยู่แล้วแต่แล้วคุณก็อยากมีไอเดียบางอย่าง เช่นอยากทำงานใหม่ๆเพิ่มคุณก็จะได้ทำนะคะช่วงนี้งานคุณเยอะมากเลยก่อนปีใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดวงคุณเปิดแล้วอะนะการงานการเงินแม้กระทั่งความรัก แล้วคุณจะได้เดินทางไกลด้วยอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปหาคนรักหรือเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะได้หมดเลยนะและมองว่าได้ไปแน่นอนการเชื่อว่าการเดินทางจะเหมือนการเปลี่ยนดวงชะตาของเรานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงตกนะคะ เราก็จะมีความเชื่อว่าให้เดินทางและมันจะเปลี่ยนดวงเราได้นะคะ แล้วก็ความรักเนี่ย มีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์เนี่ยระยะไกลเนี่ย เขาเนี่ยมีการวางแผนนะคะว่าอยากเจอกัน ถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องเจอกัน เดี๋ยวเขาจะพูดกับคุณถ้าเขาไม่พูดนะสำหรับคนที่มีความรักระยะทางไกลคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเป็นความรัก long relationship นะคะ คนรักของคุณมีการวางแผนแล้วก็อยากจะ พูดคุยกับคุณว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็ความรักของใครที่ไม่ชัดเจนจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นวิดีโอของแม่หมอนะคะ แม่หมอดีใจด้วยเนาะ ดีใจด้วยสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของแม่หมอนะคะ แล้วก็ใครที่ตรงไม่ตรงนะคะ หรือ อยากเล่าประสบการณ์นะคะ ผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะลิปสีผึ้ง ลิปสีผึ้งเลงคูลิปสีผึ้งเสน่ห์นะคะ อยากให้แฟนรักแฟนหลง คนรักคนหลงทำมาค้าขายลูกค้าเข้าหาร้านเราเยอะมากๆ ทั้ง ดึงดูดทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ หรือใครทำงานกลางคืนทำงานร้านนวดเพื่อที่ต้องการดึงดูดให้ลูกค้า ดึงดูดเรื่องการเงิน แม่หมอแนะนำเลยลิปสีผึ้งแรงคู ได้ผลมาก เป็นเสน่ห์เมตตาต่อทุกคนที่พบเห็น พูดยังไงก็จะได้แบบนั้น ขออะไรไปก็จะได้แบบนั้นนะคะ รีวิวเยอะมาก รีวิวเยอะมาก โดยเฉพาะให้แฟนรักแฟนหลงให้แฟนเปย์ให้นะ หลายคนได้มาแล้วนะคะ อย่างอัศจรรย์เลยนะ ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอดูรีวิวเพิ่มเติมกับแม่หมอได้เลยเนาะผ่านทางแอปสีเขียวส่วนตัว กับแม่หมอมาได้เลย 24 ชั่วโมง หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวจองคิวอย่างน้อย 1 วันล่วงหน้านะคะ หรือใครที่ต้องการดูด่วนด่วนเลยได้เหมือนกันแต่ราคาแอบแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายแล้วแม่หมอขอให้พวกเราโชคดี แล้วก็ได้กลับมาสมหวังในความรัก แล้วก็ได้เดินทางไกลเร็วๆนี้เหมือนที่พี่ไพ่บอกไว้นะคะ